สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการ Overclock เจ้าตัว Poco F วัน บน Android สิบ กัน ก็จากคลิปที่แล้วก็เป็น Overclock สามจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ บน Android เก้า ส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นการ Overclock สองจุดเก้า ด้วยบน Android สิบ ก็จะให้ดูนะ ROM ที่ใช้เป็น ROM Corvus Android สิบ ก็สถานะนี่ฮะ เวอร์ชัน Android สิบ เวอร์ชัน Android สิบ นะ เป็น ROM Corvus อ่า เริ่มแรก ก็ทำการรูทเครื่อง ด้วยติดตั้ง Magisk เครื่องเราจะรูทได้ติดตั้ง ที ดับเบิลยู อาร์ พี ก่อนนะ ก็ไปหาติดตั้ง ที ดับเบิลยู อาร์ พี อ่า ให้ตรงรุ่นจากในเราบรรดาเว็บ เอ็กซ์ ดี เอ กันได้เลย รีสตาร์ทเครื่อง เมื่อเราติดตั้งแอป Magisk เสร็จ รีสตาร์ทเครื่อง แล้วก็กดปุ่ม Power กับปุ่มเพิ่มเสียงค้างไว้ อันนี้เครื่องผมติดตั้ง ที ดับเบิลยู อาร์ พี มาเรียบร้อยแล้ว เมื่อเข้าสู่หน้า ที ดับเบิลยู อาร์ พี ให้เรา backup ไฟล์ไว้ก่อน ก่อนที่จะ อ๋อ อันนี้คือขั้นตอนนี้เรา root ก่อน อ่า โอเค Swipe Unlock แล้วก็กดกลับ จากนั้นก็มาทำการ root เครื่องด้วยตัว Magisk กัน เมื่อแฟลชตัว Magisk เสร็จแล้ว ก็ต้องทำการรีบูตเครื่องหนึ่งครั้ง อ่ะ เสร็จแล้ว รีบูตแหม่ โลโก้ตอนบูตเครื่องเนี่ยมันโดนใจจริงๆ ก็นี่เป็น ROM Corvus นะ ROM ตัว Corvus ตัวใหม่ ห้าจุดศูนย์ อ้อ หกนี่นะ หกหรือห้า เดี๋ยวเช็คก่อน ลงไปก็ไม่ได้ดูเลย เป็น Corvus เวอร์ชัน เป็น Corvus เวอร์ชันแป๊บนึงนะอู้คอมติดไวรัส ห้าจุดห้า เสร็จแล้วเมื่อเครื่อง reboot เสร็จแล้วให้เรามาเช็คดูว่ามัน root หรือยัง โอเค root แล้วจุดติดตั้งก็คือ root แล้วเรียบร้อย ทีนี้เราจะต้องเราจะ import ไฟล์ตัว kernel ที่จะทำการ overclock กัน ก็จะทำการนำไฟล์จากคอมที่เราดาวน์โหลดไว้ล่วงหน้า คอมผมก็จะเก่าๆหน่อย <laughs> ก็เนี่ยนะ ผมก็จะนำไฟล์ตัวนี้เข้ามา เห็นไหม ก็นี่เป็นไฟล์ kernel Poco F วัน ที่จะทำการ root บน Android สิบ ที่จะทำการ overclock บน Android สิบ กัน ก็จากที่ลองอ่านมาในฟอรัมก็เขาบอกว่ามัน overclock ได้ สองจุดเก้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ สองจุดเก้า จริงไหม อันนี้ผมก็ยังไม่เคยทดลองนะ ก็ลองทดลองปุ๊บก็ทำคลิปด้วยเลย ก็เมื่อ import ไฟล์เสร็จมาแล้วเช็คไฟล์ก่อนโอเค ไฟล์เข้ามาแล้ว เราก็ทำการ restart เครื่องหนึ่งครั้ง restart เครื่อง แล้วก็เข้าสู่หน้าโหมด ที ดับเบิลยู อาร์ พี เหมือนเดิมเมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทำการก่อนจะแฟลชให้ทำการ backup ไว้เหมือนเดิม กันเหนียว เสียเวลาไม่กี่วิครับ ดีกว่ามานั่งลงทุกอย่างใหม่หมด เมื่อ backup เสร็จแล้วก็ทำการติดตั้ง kernel นี่ครับ เจ้าตัว kernel ที่เรา import ไฟล์เข้ามาจากคอมเมื่อสักครู่ กดปุ่ม power บวก Choose device touch screen ใช่เราต้องการก็ให้กดปุ่ม power บวก แล้วก็ Choose overclock ซี พี ยู กดปุ่มบวกคือต้องการ กดปุ่มลบคือไม่ต้องการ ถ้ากดปุ่มบวกจะติดตั้ง ซี พี ยู Max สองจุดเก้า โอเค เราต้องการเราก็กดปุ่มบวก เราต้องการติดตั้ง Overclock ไหม Overclock หน้าจอ ใช่ติดตั้ง Install เอฟ พี เอส หกสิบ เฮิรตซ์ ปกติมันก็ หกสิบ เฮิรตซ์อยู่แล้วเนี่ย ตัว ดี จี แปด Thermal ใช่ เราต้องการติดตั้ง Thermal ด้วย โอเค แล้วก็ติดตั้ง AMOLED Color ใช่ เราต้องการ โอเค เสร็จแล้วครับ ก็รอมันติดตั้งแฟลชเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รีบูตเลย
ไม่
แบบไม่เข้า ก็รอมันทำการรีบูตเครื่องนะ คอมแบงค์ติดไวรัส ขณะทำคลิปนี้ตอนนี้เครื่องติดไวรัสนะ <laughs> ต้องคงใส่ต้องลง Windows ใหม่หมดเลย
มันไม่เข้า ใบไม่เข้า
อืม อย่า
มันไม่เข้านี่
มันเสียเปล่า ก็เมื่อเปิดระบบขึ้นมาแล้ว เราก็จะมาติดตั้งโปรแกรมที่จะเช็คกันว่า ซี พี ยู มันจะขึ้นถึง สองจุดเก้า จริงไหม ก็โปรแกรมที่จะใช้ก็จะเป็นโปรแกรม เอฟ เค นะ ที่จะใช้ในการเซตค่า ซี พี ยู ต่างๆกัน โอเค เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อย หรือเครื่องเรารู้แล้วก็จะสามารถใช้โปรแกรมนี้ได้ โอเค ซี พี ยู Max Speed ตัว Big Cut Big Cluster ก็ขึ้น Max Speed ขึ้นไปที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบหก นะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบหก จริงไหม เดี๋ยวเรามาเช็คกัน โอเค สองพันเก้าร้อยห้าสิบหก ครับผม ส่วนเจ้าตัว จี พี ยู ถูกเอาของ จี พี ยู เท่าเดิม ไม่เป็นไร เราต้องการแค่ ซี พี ยู ให้มันทำงานหนักๆไป เดี๋ยวเรามาเซตค่าเป็น performance กัน โอ้ เยอะมากเลย ก็จัดเป็น performance ไปนะ performance performance โอเค โอเคครับ ก็ สองพันเก้าร้อยห้าสิบหก เมกะเฮิรตซ์ ทั้งสี่หัว ก็เรียบร้อยครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ผมด้วยนะครับ